สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ Product นะครับของสินค้าของโออิชินะครับ ซึ่งเป็นโออิชิกรีนทีดาบพิฆาตอสูร DemonSlayer นะฮะคือ เรื่องของเรื่องนะครับ ผมซื้อเจ้าตัวนี้มากะว่าจะเอามารีวิวเนี่ยนานแล้วนะครับ ก็คือซื้อมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้รีวิวเลยครับ ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามารีวิว ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขารีวิวกันไปถึงไหนแล้วนะฮะ วันนี้ขอช้าหน่อยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้ารายละเอียด detail อะไรมากมายนะฮะ นี่นะฮะ เป็นตัว กระเป๋าเป้ลาย กล่องไม้นะครับของเนซึโกะที่ทันจิโร่นั้น ใช้เก็บน้องสาวตัวเองไว้ข้างหลังนะฮะ แล้วก็สะพายไปนู่นไปนี่ไปต่อสู้นะครับ ก็คือค่อนข้างสวยเลยนะครับ ข้างหลังลายด้านข้างนี่ก็จะเป็นลายของเนซึโกะนะครับ ส่วนลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทันจิโร่นะครับผม เอาตรงๆเลยนะผมสารภาพเลยนะครับว่าที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ ลูกเตือนนะครับ <laughs> ว่าป้าอยากได้แล้วนะครับ ก็คือ อยากจะเอาไปใช้แล้วครับ แต่ว่าผมเนี่ยวางแหมะไว้นะครับแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งแกะ เพราะว่าจะเอามารีวิวนั่นเองนะ <laughs> วันนี้ขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกันนะฮะลูกๆเขาจะได้เอาไปเล่นกันนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เปิดออกมาละนะครับผม ก็เป็นกระเป๋าเป้เลยนะฮะเป็นกระเป๋าเป้คล้ายๆกระเป๋าเป้ เฮ้ย เป็นเป้แบบ ข้างในบรรจุน้ำไว้แน่เลยฮะผมว่านะ ข้างในบรรจุน้ำไว้แน่เลยฮะ สวยอ่ะคือทำแพคเกจจิ้งออกมาสวยมากครับหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตไปหรือว่าเลิกที่จะทำรายการผลิตอันนี้ออกมาหรือยังนะครับแต่ว่า สวยสวยมากครับเนี่ยฮะเป็นกระเป๋าเป้นะครับเนซึโกะ ที่เป็นกล่องนะฮะลังใส่เนซึโกะนั่นเองข้างในนั้นบรรจุอะไรไว้นะครับผมไม่ทราบเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะออกมาดูก่อนนะครับหลายเพจอาจจะเปิดกันแล้วแต่ผมเปิดหลังสุดเลยเดี๋ยว จะได้ ไม่น้อยใจกันนะครับสำหรับคนที่รอรีวิวนะครับ ก็จะมีด้วยกัน3ขวดนะครับผมซึ่งเป็นขวด ที่เป็นสกรีนพิเศษลายDemonSlayer นะครับมีด้วยกันทั้งหมด3รสชาติ นะครับมีด้วยกันทั้งหมด3รสชาติเดี๋ยวผมออกมาดูเลยดีกว่านะครับ3รสชาตินี้ก็จะเป็นชาเขียวรสแตงโมนะครับ ชาเขียวรสแตงโมเป็นสีชมพูก็คือเป็นสีของเนซึโกะนะครับก็ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับผมสวยมากนะครับวางบนกล่องเลยดีกว่านะฮะ ต่อไปเป็นกรีนทีนะครับเป็นรสชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวซึ่งเป็นสีเหลืองสีเดียวกับ ทางด้านของเซนิสึนะครับสีเดียวกันเลยก็ทำได้ Mix and Match ค่อนข้างจะ ตรงเลยนะฮะอันนี้สีเหลืองต่อไปเป็นอะไรไปไม่ได้ครับสีเขียวนะครับก็คือชาเขียวนั่นเอง โออิชิกรีนทีนะฮะชาเขียวรสต้นตำรับนะฮะก็ตัวนี้ให้เป็นโลโก้ของทันจิโร่นั่นเอง ก็ มีด้วยกัน3กระปุกนะฮะเสร็จผมแน่นอนนะครับกับรสชาติชาเขียวพรุ่งนี้ผมกินแล้วนะฮะ <laughs> สบายแล้วและกระเป๋านี่ลูกๆก็คงจะเอาไปใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่า นะฮะ ป๊าป๊าเขาเนี่ยรอเก็บไว้สำหรับรีวิวเอาไว้รีวิวนะครับ ก็ ถือว่ากระเป๋าเนี่ยเปิดค่อนข้างกว้างเลยนะดูดิฮะ คือเป็นเหมือนเป็นซิปนะฮะแล้วก็เปิดแทบจะ แบได้เป็นแบบ อย่างนี้เลยอะเนี่ยดูดิ คือเป็นแบบอย่างนี้เลยครับเนี่ย เป็นกระเป๋าที่พิเศษมากๆนะครับเป็นกระเป๋าที่พิเศษมากคือในกรณีที่เรานะครับนำติดตัวไปเนี่ยเราสามารถพับให้แบนเลยได้นะฮะ เนี่ยฮะพับกระเป๋าให้แบนเลยได้นะครับ ผมทำให้ดูเนี่ยนะฮะ ก็คือแบนเลยนะครับพับจนแบนเลยได้นะครับ แล้วสามารถขึ้นรูปจากการใช้ซิปนะครับซิปเนี่ยรูดทีเดียวเนี่ยคือขึ้นทรงได้เลยนะครับเนี่ย มันเป็นแบนๆแบบนี้นะฮะเราสามารถวางที่พื้นกระบะของรถก็ได้หรือว่าเราสามารถที่จะนำพกพานะฮะพับให้ไปเป็นแผ่นเล็กๆผมว่าพับจนยัดกระเป๋าได้อะเอาจริงๆยัดกระเป๋า อะไรก็ได้ที่มันเนี่ยมันแบนเลยครับ นะฮะเยี่ยมจริงๆนะครับการออกแบบและดีไซน์รูปทรงกล่องเนี่ยดีมากๆนะครับ ขออนุญาตลองรูดนะฮะกลับขึ้นทรงเหมือนเดิมนะครับผม เอ้ย ชอบอ่ะ จริงๆผมว่าน่าจะ ต้องไปเก็บเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะใช้งานได้ดีมากๆเลยนะจริงๆ เอาไว้ใส่เกมใส่อะไรนะฮะตอนผม ปั่นจักรยานก็น่าจะเท่พอสมควรเลยอ่ะ อ่ะไม่ลองไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องมาลองกันดูสักหน่อยนะฮะว่า นี่ฮะผมรูดซิปปุ๊บขึ้นรูปมาเป็นเป้เลยนะครับขึ้นรูปมาเป็นเป้แล้วเราลองสะพายดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยชุบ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  เฮ้ย เท่ เท่มากอึ๊บ เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ ดูดิ เหมือนแบบเป็น feel คอสเพย์ได้เลยนะผมบอกเลยเหมือนเป็น feel คอสเพย์ได้เลยนะครับ สามารถที่จะคอสเพย์แบบสวยๆได้เลยเนี่ยดูดิกล่องเจ๋งอะเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะผมไม่เห็นนะฮะ <laughs> ผมไม่เห็นนะฮะ เห็นกันไหมฮะ คือแบบ คือเป้ทันจิโร่นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมดเขตไปหรือยังนะแต่ว่า ถ้า มีดาบซะหน่อยนะใช่เลยฮะมีดาบใส่วิกนี่คือไปคอสเพย์ได้เลยนะครับ เป้อันนี้ก็ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วนะผมเข้าเซเว่นตอนนี้ก็เหมือนจะไม่เห็นแล้วอะ จริงๆนะครับ ก็ ด้วย นี่ฮะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับทุกคน ลองดูฮะทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ 7-Eleven นะครับผมกับเป้อันนี้ปุ๊บนะฮะกระเป๋าใส่เนซึโกะนั่นเองก็ ผมว่าแจ่มเลยนะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามด้วยนะครับ กดปุ่ม Subscribe นะครับด้านล่างนะครับผมทำขึ้นมานะฮะเพิ่งทำเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะก็เพิ่งทำวันนี้แหละครับ <laughs> ฝากกดด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมีออกไปนอกสถานที่อีกหลายที่เลยนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจหลายที่เลยยังไงฝากติดตามห้ามพลาดนะฮะช่องผมมีอะไรมาใหม่แน่นอนแล้วก็ ในเรื่องของการรีวิวขนมยุคก่อนหรือว่ายุคเก่านะครับแล้วลึกมากๆนะฮะผมมีแน่นอนเป็นขนมในวัยเด็กของยุค 90 เป็นของจริงนะฮะที่จะได้ดูและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนยังไงฝากติดตามนะครับเอาละฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย